เกิดอะไรขึ้น อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ถึงได้โพสต์แบบนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สุขุสุขคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะครับเนาะ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ถึงได้โพสต์นะครับเนาะ หลังจากที่อีหลาไปใส่เสียงในห้องอัดแล้วเนาะครับเนาะใส่เสียง อาจารย์บิ๊กก็คงสิได้ฟังที่อีหลาร้องเสร็จแล้วเนาะครับเนาะมันก็เลยได้โพสต์เนาะครับเนาะมีข้อความมา บันทึกเสร็จแล้วสาวสำน้อยคอยฮัก บันทึกเสร็จแล้ว สาวสำน้อยคอยฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้วยโจทย์ลำเพลินที่ลำยากพอสมควร แล้วบิ๊กก็แต่งออกมาร้องยากพอสมควร ไม่คิดว่าน้องจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ เกินคาดมาก รอติดตามครับนั่นแหละครับ อาจารย์บิ๊กเป็นกับโพสต์เนาะครับเนาะเพิ่นก็สิบ่คิดว่าอีหลาสิร้องลำได้ขนาดนี้เนาะครับเนาะเป็นเด็กน้อยอายุแค่18 ปีเนาะครับเนาะบ่คิดว่าสิร้องลำเพลินได้ขนาดนี้อาจารย์เพิ่นก็เลยได้โพสต์ข้อความเนาะครับเนาะผมว่าอาจารย์บิ๊กก็สิได้ฟังแบบเต็มๆเพลงแล้วนะครับเนาะฟังแบบเต็มเพลงแล้วล่ะก็สิถือใจเพิ่นแล้วนะครับเนาะถือใจอาจารย์แล้วเนาะครูบิ๊กเป็นจังสิได้โพสต์ออกมาเนาะครับเนาะแล้วกับขนาดพ่อโจเพิ่นก็ยังโพสต์ได้เนาะครับเนาะพ่อโจก็ยังได้โพสต์คือกันเนาะได้ฟังแล้วม่วนคักม่วนแน่นะครับเนาะได้ฟังแล้วม่วนคักม่วนแน่แท้เพลงใหม่แบ่น้อยเนาะสาวสำน้อยคอยฮักเนาะครับว่าได้ฟังแล้วม่วนคักม่วนแน่แท้เพลงใหม่แบ่น้อยสาวสำน้อยคอยฮัก 28 ตุลาคมถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ทั่วโลกพ่อโจเพิ่นก็ได้โพสต์คือกันเนาะครับเนาะนี่แหละครับก็สิม่วนนะครับเพลงนี้การันตีได้จากครูบิ๊กเนาะจากอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนาะครับเนาะการันตีได้จากบอสโจยมนินทร์เนาะครับเนาะนะครับแล้วก็มื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นไทย MV เนาะครับไทย MV วันที่ 22 มื้อนี้แหละครับไทย MV สาวสำน้อยคอยฮัก นะครับเนาะ แล้วเพิ่นก็สิใส่แดนเซอร์ทั้งวงเลยเพิ่นว่า ใช้แดนเซอร์ทั้งหมดในวงนะครับเนาะ ไปฟ้อนบนโขดหินจั่งซี้ ใส่โดรนถ่ายเพิ่นว่าน่ะ มันคุยกันกับลูกสาวเนาะครับเนาะ อาจจะเป็น MV เพลงแรกเนาะครับเนาะ ที่ใส่แดนเซอร์ทั้งหมดเลย เอาไปฟ้อนเนาะครับ ฟ้อนสวยๆ ยืนเทิงโขดหินแล้วก็เอาโดรนบินขึ้นไปถ่ายเอาเนาะครับเนาะ โดรนบินขึ้นไปถ่าย ถ่ายกลางวันนี่แหละครับ ครับเนาะ น่าติดตามนะครับเนาะ เพลงนี้อย่าลืมกันแล้วกันครับ 28 นี่นะครับ 28 ที่สิถึงนี่ครับ ก็สิได้ปล่อยเพลงออกมานะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ฝากพ่อๆ แม่ๆ ก็แล้วกัน อย่าลืมอย่าพลาด 28 นี่ เฮาดันเต็มที่ เจ้าแม่หนึ่งมาแรงนะครับเนาะ อย่าให้หลุด อย่าให้ขาด เราต้องซอยกันเข้าไปปั่น ซอยกันเข้าไปดันนะครับเนาะ เพลงนี้ เพลงลำเพลินของลูกสาวเฮา เป็นกลอนแรกนะครับเนาะ แรกในชีวิตของอีหล่านะครับเนาะ สิได้สมกับฉายาธิดาลำเพลินดาวรุ่งเนาะครับเนาะ มันก็สิมีกลอนลำเพลินเป็นของตัวเอง 28 นี่ก็สิปล่อยแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องทั่วโลก รอเชียร์ รอแชร์ รอดัน รอปั่นนะครับเนาะ 1 วัน 3 ล้านวิวไปเลยนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มีข่าวมาบอกพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับผม